สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมสถานที่หนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในจังหวัดนครราชสีมาของเรา นั่นก็คือที่ไหนคะ
นั่นก็คือ Geopark โลกนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันในวันนี้นะครับ Geopark โลกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สำคัญนะครับ แล้วก็เราจะได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งธรณีวิทยา และก็ซากดึกดำบรรพ์ที่สำคัญมากมายเลย
นี่คืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หรือที่คนไทยเรียกกันว่า คุณย่าโม วีรสตรีผู้กล้าหาญที่เป็นที่เคารพรักของชาวโคราช ตั้งอยู่กลางใจเมืองนครราชสีมา ณ หน้าประตูชุมพลสำหรับใครที่มาถึงโคราชแล้ว ก็ต้องแวะมากราบไหว้สักการะบูชาคุณย่าโมให้ได้เลยค่ะ Triple Heritage Ring Road เปิดประตูอีสานสู่ โคราชห้องรับแขกประเทศไทย ก่อนอื่นทุกคนรู้หรือไม่คะ จังหวัดนครราชสีมา เป็นจังหวัดเดียวของไทย ที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกให้เป็นเมืองแห่งสามมงกุฎได้แก่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราช โคราช Geopark นั่นเองค่ะ และที่เราจะพาไปชมกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Geopark ค่ะ โคราช Geopark นะคะ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 5 อำเภอนะคะ นั่นก็คือ 1. อำเภอสีคิ้ว 2. สูงเนิน 3. ขามทะเลสอ 4. อำเภอเมือง และ 5. อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงกันแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ในจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ค่ะ และนี่นะคะก็คือช้างดึกดำบรรพ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ และต่อมาก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ค่ะ นี่นะคะก็คือสยามแรปเตอร์สุวัติ เป็นตัวที่ 12 ของประเทศไทย และเป็นตัวที่ 4 ของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่เราได้นำมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยค่ะ เราได้ทั้งความรู้ใหม่ๆ ทั้งยังได้เห็นถึงความเป็นมาต่างๆ ในอดีตด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราก็ได้มาแวะซื้อของที่ระลึกกันค่ะ และขากลับนะคะ เราก็ได้มาแวะกินข้าวกันที่เทอร์มินอลโคราชค่ะ